สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กุ๊กจะพาไปกินกาแฟเช้าที่ร้านโกยี 2 อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรจ้า ร้านก็บรรยากาศแบบเป็นร้าน น่าจะเป็นร้านเก่าแก่ของที่นี่นะ โอ้ยกาแฟ กลิ่นกาแฟหอมออกมาเลยอะ ที่นี่เขาใช้เป็นกาแฟโบราณคั่วนะคะ เป็นกาแฟโบราณจริงๆ ก็มีทั้งกาแฟเย็นกาแฟร้อน แล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเนาะ คือตกใจอะเดินเข้ามาในร้านตกใจ ขนมเยอะมาก เยอะจริงๆ มีหลากหลายมากเลยค่ะ มีทั้งคุกกี้ขนมเค้กและมีสลัดด้วย แล้วก็มีพวกซาลาเปาขนมจีบนะคะ คือพร้อมทานเลยค่ะ แซนด์วิชคือ แล้วก็เขาก็แพ็คเป็นกล่องพร้อมหยิบได้เลย จะทานที่ร้านหรือว่าจะซื้อกลับบ้านไปฝากคนที่บ้านก็ได้นะคะ อุ้ยเยอะมาก มีทั้งของไทยของนอกเต็มเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็รอพี่กุ๊กไปสั่งกาแฟอยู่ค่ะ ก็เช้าเช้าเราต้องกินกาแฟร้อนนะคะ ก็หวานปกติ เดี๋ยวต้องลองชิมนะคะ บรรยากาศภายในร้านก็เป็นร้านกึ่งไม้กึ่งปูนนะคะ ก็เป็นร้านเล็กๆหัวมุมซอย เป็นร้านเล็กๆง่ายๆอ่ะ เป็น เหมือนเสน่ห์เหมือนเสน่ห์ริมแม่น้ำจันทร์เลย ร้านก็อยู่ไม่ห่างจากริมแม่น้ำน่านนะคะ ก็ใกล้กับสถานีรถไฟ มาได้ง่ายค่ะ พิกัดมาได้ง่าย ตั้งพิกัดมาได้ง่าย ๆเลย คนเยอะมากค่ะ ต้องรอคิวกันนะคะ แต่ก็แม่ค้าน่ารักนะคะ พร้อมเสิร์ฟ ได้ละค่ะ ได้กาแฟละ ต้องลองชิม ยิ่งคนยิ่งนุ่ม รสชาติดีทีเดียวค่ะ ก็เสิร์ฟพร้อมกับชาร้อนนะคะ โอ้ไม่ผิดหวังค่ะ ต้องตามไปลองกันนะคะ